พอนี่ผมเห็น
เลื่อน
สวัสดีค่ะมื้อนี้
ย่อส่วนซื่อๆนะ
เลื่อนเลื่อน
อ่าช่างคิด
ครับเลื่อนลง
ช่างรถไถน้อยก็
ได้
ขอเบรกโตมาแพ็คข้าวสารเนาะค่ะเนาะแพ็คข้าวสารขาย
ซุมนี้มันเกินกิโล
กะ มี เอฟ ซี จากนครพนมค่ะเพิ่นมาเบิ่งเครื่องเนาะค่ะก็เลยแพ็คข้าวสาร รีวิวให้เพิ่นเบิ่งนำค่ะพี่น้อง
เวลาเขาสั่งสิบกิโลผมสิเช็คถุง
สิบถุงเช็คเทื่อนึง ถ้ามันเพี้ยนเอาเฮ็ดจั่งใด
มาเบิ่งช่างคิดเลาแพ็ค
ส่วนมากบ่ค่อยเครียดหรอก
ค่ะ
ครับ
แพ็คมื้อนี้แพ็คข้าวสารเหนียวจ้า
บวกลบก็ นิดหน่อย
อืม
พอไปได้อยู่ ว่างมันจับ
ตาช่างนี่อันมันผ่านช่างตัววัดอยู่บ่คะ
เนี่ย
ที่ ช่างนี่ตัวตัวเครื่องบรรจุ เครื่องช่างบรรจุ
เป็นแบบไหน
แสดงว่าเขาบ่ได้มาตรวจ
บ่
เออดีแล้ว
เขาบ่เขารู้ ตามแล้วก็มีป้ายตาพุทธแน่
เออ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 
ค่ะค่ะ
แล้วสิประจานเป็น
ผม ผมมีตาสั่งใหญ่มันก็เลยดู
เฮาเฮาเป็นโรงสีมันหลุดช่างตัววัดเข้ามาทั้งหมดแม่นบ่คะ
ครับ เป็นระบบแล้ว
เอาฮู้ได้จังไดว่าเต็มระบบ
นี่แหละเสียงทำงานเราเนี่ยเขาความที่จะทำงานเรานะ
โอ้
ตามหลักก็จะมีอยู่สองคนเด้ซุ่มหนึ่งสิกรอบซุ่มหนึ่งสิแพ็ค เห็นโลกสีไอ้บริษัทยังไงก็เห็นอยู่
เออมันใหญ่ก็ธรรมดาครับ
ครับ ครับแต่มันก็ลงเลย
เอาซิวเลยครับ
อยู่เลย
บ่เราให้เทสให้เบิ่งว่ามันได้กิโลบ่
ทดสอบ
อืม
โอเคอันนี้เกินเกินสำนี้ก็โอเคเนาะ
โอเค
บวกลบได้แม่นบ่
สิบบวกลบห้าแต่ว่ามิจะบวกละห้า
ดีดีแล้วครับมันเกิน
สิบ บ่เกินสิบห้าว่าไง บวกลบ
ให้มันเกินรถ
แต่มันเกินละดี มันก็นี่เขา นั่นแหละ
หมดแล้ว
ผมก็นั่งกันอยู่สี่แหละแต่ว่าดีมันแก่เลยไม่ได้เปลี่ยน เดี๋ยวเขาต้องจ่อลมมันออกเด็กย่ำมันน่ะ ต้องจ่อลม มันดีก็เหยียบได้ผมว่า
โอ้ยดีกว่าหลาย
พอเขาเหยียบมันมีเสียงขาด แม่กับผมไม่อีก
หอยมันใหญ่อีกเนาะ
ครับ ว่าไงดี อยู่อำเภอยังก่อนนครพนม
อยู่บันแพงค่ะ
โอ้
อ่ะอันนี้เขาตั้งไฟไว้แล้วแม่นบ่มันไม่ให้ตั้งเลยบ่
ครับเขาตั้งบ่เกินสองร้อยอยู่ประมาณร้อยแปดสิบ
แล้วแต่แล้วแต่ถุงเขา
ครับแล้วแต่
เขาต้องเทสแล้วเนาะอันนั้นมันมีปัญหา
ถ้าหลายมันก็
ต้องให้ตั้งให้เข้ากับถุง
จะขาด
มานั่งกอกแล้วความเสียหายนกเก็บให้หมด
ตัวนี้ก็นั่งกรอบกันจริงๆเฮ็ดเขาตายยังเหรอ
ตามะนาวทองครับ
<laughs> มะนาวทอง
ถุงนี่สำคัญนี่เด้ผมว่า สามสีเนี่ยบาทบาทเก้าสิบเท่าไหร่เนี่ย
อ่า
ต่อถุง
ปั๊มลมเขาซื้อเพิ่มหรือมากับเครื่องนี้ครับ
เสื้อตั้งหาก
โอ้ยตาย
<laughs>
ปั๊มลงนี่ก็ห้าพันแปดพันเลยครับ
สองพันกว่า
สองพันบ่
ครับสองพันสองพันสอง โอ้แพงเหรอ
อันนี้เอามาใช้กับเครื่องนี้อย่างเดียวบ่ครับ
ครับใส่ครับตัวนี้กับเป่าเติมดอกเติมลมเป่าแบบเป่าอยู่เนี่ย เป่าตัวเป่าอย่าง เราเฮ็ดผู้เดียวแบบนี้ละมันง่อมเลยล่ะ
ไอ้ปั๊มลมนี่เขาอยากเติมรถหกล้อได้นี่ต้องเอาขนาดเท่าไหร่ครับ
ไว้นั่น มีแรงหาแรง อันนี้มัน สำหรับเลย นี่ก็ไปแปลงเอาได้ดิที่แรกมันบ่ดีหรอกมันบ่ติดเวลาเขาเสียบหัวต้องนี่มันติดพอดี ไปถอดออกไปเกียร์ไปแต่งไหม ฝากรอบนี่ก็ถอดออกก็มีอยู่ มันเฮ็ดงานมันสะดวกกันได้สะดวกเขา ปั๊มวันที่วันหยังก็มีเด้ แต่ว่าเขาจะบ่จำเป็น เลยบ่เอาใส่
อืม
ปั๊มวันที่วันหยังก็มี มันมันเข้าสิเบิดบ่ติว่า
ยัง
ฟังเสียงก็รู้แล้วว่า
บ่แม่นมันฮ้อนโพดเลยบ่ครับ
เพราะว่ามันเป็นน้ำไอ้นั่นนั่นอันสายพานมันหลุด ว่าเปรียบตั้งได้แล้วมันจะพอดีแล้วมันจะเป็นน้ำตัวนี้แหละมันแตกกันเห็นบ่ มันเทียมมันก็อยู่ไปเห็นว่าอยู่ไปของ
เออเออเออ
ขั้นตลอดเลย
มันน่าจะตกใบละ
ได้ยักทงเราจะนับ
ร้อยสี่สิบห้า
ประมาณสองร้อยอยู่หรอก
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะช่องบ้านน้อยก็
ประมาณร้อยแปดสิบสองร้อย
อ่าขอบคุณทุกคนค่ะที่แวะเข้ามาชมช่างคิดอ่ารถไถน้อยมาแพ็ค
น่าจะประมาณร้อย ร้อยห้าสิบไปร้อยร้อยห้า ร้อยเจ็ดสิบประมาณร้อยแปดสิบ
ข้าวสารเนาะค่ะมื้อนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำเพื่อเป็นกำลังใจให้คือเก่านำในเด้อจ้าคลิปนี้ก็
ประมาณร้อยแปด
ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ร้อยแปดสิบถ้ากิโลละ
อาทิตย์หนึ่งแพ็คได้ฮอดห้าร้อยกิโลครับ ที่ใช้งาน
ว่าอยู่